คยแกแล้วพแต่รายยางบูดีโบไฮสกับเพื่อนก็ไกลนกับโบก้าแกตัว่อายเนาะพอประมาณนึนะมาจเกตอนนั้นเทไรก็เพื่อนสาวเตยวปีนะหาล่ออีก้อนนี่เลยจนเงื้องกันหน่กันเ้โบไก่ก็ได้อยู่เออโบายขึ้นหน้าโบคือบกแกว่าโบตาย เออแบบนี้เนาะพอไปคายดวงกึ่มพิกายเนี่ยพอคนคายจนชื่อกลับเมือบ่<โ>อมันว่าเบิงบ้งเบิง้งเบิ้ง

จนเบิดดิเกยแล้วตไแต่ยางบดีบห้บกับเห็นว่าไกดในกับบก้าเก่์เร้ายวลเนาะพอประมาณหนึ่งนะมาจิตเกยเทนั้นเท่าไดก็เพื่อนสาเต๋ปีนะหาลอยก้อนนี่แหลจนเงงกันน่กันเลยอืม เออบอสขึ่นนมาบอกคือบอแกว่าบอสแต่คืมามนี่วเดว่าเดินเป็นกสีมาอยู่แต่แม่รงบใบกันเนาะออนลนบนบนบบนบนนบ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 นนเนบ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 นเนบาบนบนน่นานบนับนนบนนนบนนบเนน หัวเราไปเวียงเนาะสมอยหนึงวันจุบันจดอ่ะเพราะยังบมเห็นนั่นแล้วแต่เนี่ยแต่อยู่ก็เห็นเนาะแต่อยู่ก็เห็นนั่นหมดแหละไอเราบอยู่เนาะเราไปเวียงกชายลูกสาวอยู่เวียงอ่เดีขึ้นหำตกเลยลงลงึงลาลงมาลูแม่อย่ามันเฉือนมันเฉือนได้ดุลุ่ลงมาแล้วว้ย

เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนนี้คุณว่านะอืมอีโดนอีโคดนั้นก็ใกล้เชลเลอไดแล้ว่ไหเนาะหองก่อนมาแต่เรียกเลยเวลงมาเยี่ยมลานก่อนวังนีอกาแบ่อนี่กระเดาเอออันนี้ว่เบิ้งอ่ะขอยหยาบเบิ้งอ่ะ Oh แบบนี้เนาะพอไปคลายดงคืมดีกลัยทบคนณไทยจนชื่อกลับเมืองห oh. <c ười> มันว่าเบิงบ้งเบิง้งเบิ้งคลายบ้านมันละบนตัวนี้เออตอนนี้เาจงหวัดสมุทรสาครที่จับเข้ามาเออมันก็คลา,าย <c ười> าบ,าบาา้านผมผมองชื่อกลับเมืองชื่อกลับเมืองอีกมันชื่อเป็เปนเป็นแหน่งเลยเออ แพ็กหนอันนี้บอแอบนึงเนี่บอก็เดนแอบหนึ่งลยเนาะแพ็กหนึ่งบชื่อธรรมชแพ็กโอชอบแพ็กมือหนึ่งนี่บดนเดวอบบดบดดสองปางมือบ่มือมืเบดเออบดหาแพ็กเลยอ๋อแสดงว่าชื่อาเป็นแคพื้นเนาะเป็ดแคทอเออ ตัวตัวอเป็นย็ดเป็นอาสิบเสริมเนาะอาศิบเสริมเราพากับไารเออันนั่นแหละไปลูกเจ้าวะโอ้ยเฮ้ดเพ็ดคู่นี้เล้ววผู้ปะหลินน้ำหมูน้ำขู่ผูประชื้อป้องป้องอยเอ ข่มบ่พี่น,อน,น,น้องเห็นเนาะสร้างฝนเมื่อเมื่อคืนนี่เนนพื่นโอ้ก่อกั้นไหนเด็กพี่น้องอย่เนาะเทคานเอ้ามีไก่์แตเนาะเนี่ยเทคานอ่าทังนั้น,นกนนนนนน็ก่อเปิดถุงใส ่จะว่าถึกช่วงกันบล็อกคนเบิดไปจากเพิ่นจังมือเยี่ยมเฮือนพอดีเยี่ยมทางบ่ดีเพิ่นเกมาน้ําลังหั่นน่ะบล็อก200้นที่พอบ่เนาะบ่สิคุ้พ่นบ่ได้ bóc phần bơ, phải, bóc à, bóc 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 เสียงมันด่วนมาก đèo và lên đèo mà lên

Oh no. Nah.

นี่เตะตัวนี้เพิ่งเกิเต็มมาได้แล้วน่ะเต็มได้เจ้าของคับไหนนะพอดีพอดีเตะเท้าโอ้ยแบบวันเี้เพิ่งได้เตะเออเนาะเต็มได้บนี่อนี่เออนี่เราบอกเด้อันนี้เราบอกบ่โอันนี่เพิ่งบอกใส่ซิบอกนี่น่ะเออใช่แสดงว่ามันเกิดโอ้ยเขาเทมันเกิดอมไปได้ไหมพุ่นเลยอะมันด้มันได้บังอีกอันนี้เกิดเคลมมาเฮ็นไปนั่งกับตัวนี้ก็จะได้โถมอีกทีกันตัวนงยังไงก็เท้ายังไง ยังไงก็เพ้่นมากพวกอีกได้ยุขานีนะบอประนว่าจะได้ผลเพิ่มเพิ่มผลิ่เออนะเราำสั่งถ้าก่อนอันนี้ที่ว่าได้เ่นเนาะอ่า่ท่บอ่ะ ไม่ต้งนี้เนาะแต่ว่าออกกําลังกายไม่กี่เด็กแต่ว่าผ่านมึงก่อนอื้อ เราไม่ต <si suppression> ียคลิปกอนคลิปนี้กันในก็ฝากตามไปพ่น้องชีอ่ากดติดตามสักชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องด้วเนาะกลับมาบ่งมาอซมแล้วก็จะพากดข้ามโฆษณาของบระคำไปพี่น้องเลยฝากขมาเป็นกำลังใจและก็คอมเมนต์กันขมาด้วยพี่น้องด้วเนาะอเอ Nhưng lò bẩn tiếp, kia, hả? Hô nó, sáng mưa bận, hàng nghe bận đi, nguỵ, số con bao, bẩn ก็ดวาเขาสิเดินทางไปตู้คอยไปนอเนาะเดี๋ยวได้แม่มา้องใส่ผ้าเก่าอาชีพนได้กับห่ให้กินทอด้องใส่ผ้าอยู่อืน้อก็อาชนายทำมาชีพ่ช่ิกินหมูกระทะแล้วองใส่ผ้าเด้หให้กินน้ำดีกว่า กินเพื <amounts of water writers> ่ออยู่ว่ากินเมื่อนั้นน่ะเพื่อยุเพื่อยุปุ่มไปนั่งกินโต๊ะปุ่ไปป้าไปมันจะมาลุมเนาะนั่งนี่นี่นั่งนี่นี่นั่งยันป้าไปโล่นะ ฝาก tapi พี่น้องคลิปนี้ก็ Ah, จบคลิป